สร้างกระแสหลอกนักข่าวจนได้ผลค่ะ เมื่อคู่สามีภรรยากีต้าร์สิริพิษกับเตอร์ปริยะควงกันมาออกงานอีเวนต์แบบสุดสวีทแถมยังพาลูกทั้งสองมายืนยันความอบอุ่น หลังมีภาพเตอร์ปริยะกำลังกุ๊กกิ๊กกับสาวอื่น โดยมีพยานรู้เห็นเป็นหนุ่มวีวีรภาพโผล่ว่อนเน็ต จนทำให้นักข่าวสงสัยในสถานะของครอบครัวนี้ โดยก่อนหน้านักข่าวได้พยายามเค้นถามความจริงแล้ว แต่สาวกีต้าร์บอกเพียงว่าขอมาตอบพร้อมกันทั้งครอบครัวค่ะ จนได้มาเฉลยในงานนี้เมื่อมีทั้งเธอและสามีรวมถึงหนุ่มวีมาร่วมงานเดียวกัน แถมด้วยหญิงสาวในภาพที่เป็นตัวจุดประเด็นให้เกิดเรื่อง ก็มายิ้มแย้มถ่ายรูปกับนักข่าว ถึงขนาดนี้แล้วสาวกีต้าร์ก็ยังกล้ายืนยันไม่ได้สร้างกระแสเรียกสื่อให้มางานค่ะ
ตลอดเวลาที่ต้าทำงานมาสิบกว่าปีเกือบยี่สิบกว่าปีอะค่ะถ้าวันนี้ต้ามีงานที่อยากจะให้พี่ๆสื่อมวลชนรวมทั้งเพื่อนๆมาแสดงความยินดีน่าเชื่อว่าต้าคงไม่ต้องสร้างกระแสต้าคิดว่าพี่ๆก็คงจะรักแล้วก็เมตตาครอบครัวต้าตัวต้าเองคุณเตอร์แล้วก็ลูกๆทุกคนคิดว่าพี่ๆก็คงจะให้เกียรติมาร่วมงานต้านะคะเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาก็เหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
สุดท้ายแล้วดาราที่มีความสามารถก็จะอยู่ในวงการได้นานกว่าดาราที่ชอบสร้างข่าวนะคะ